การบัดนี้ ก่อนที่จะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะสงฆ์คณะธรรมยุตนำโดย ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์เลขาธิการคณะธรรมยุตจึงได้กำหนดบำเพ็ญกุศล แจ้งเจ้าคณะพระสังฆาธิการทั่วราชอาณาจักรได้มาร่วมบำเพ็ญกุศลถวายพระเดชพระคุณพระเทพรัตนดิลกด้วยความเสียดายเสียใจอะไร ต่อการจากไปพระเถรานุเถระ คณะสงฆ์คณะธรรมยุตจึงได้จัดให้มีการบำเพ็ญกุศล เพื่ออุทิศแด่พระเดชพระคุณองค์ผู้ถึงการมรณภาพเป็นการแสดงน้ำใจ ต่อพระเถระผู้มีความรู้ความสามารถผู้เสียสละต่อวงการพระศาสนา นับเป็นความสูญเสีย ครั้งยิ่งใหญ่อีกวาระหนึ่ง
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัส
ก็แลเพลาการวันนี้ คณะสงฆ์ธรรมยุต มีเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์โปรดเมตตาเป็นประธานพร้อมด้วยพระมหาเถระพระผู้ใหญ่ ได้กำหนดหมายลำลึกถึง คุณงามความดี ในพระเดชพระคุณผู้มรณภาพ ได้บำเพ็ญไว้เมื่อขณะยังมีชีวิตอยู่ เมื่อคราที่พระเดชพระคุณท่านได้จากไป คณะสงฆ์ทั้งปวง คณะศิษย์ทั้งปวงได้ลำลึกถึงคุณงามความดี จึงได้มาปฏิบัติธรรมปฏิการะตอบแทน ดังที่เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ ในนามคณะสงฆ์ธรรมยุต ได้ปรารภ มาจัดบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานในวันนี้ นิมิตตังสาธุรูปานังกตัญญูกตเวทิตา ถอดความเป็นภาษาไทยได้ความว่า ความกตัญญูกตเวทีแสนดีเลิศ เป็นเครื่องเชิดชูสง่าเป็นราศี เป็นเครื่องหมายขวัญตนของคนดีเป็นสักขี ชี้ให้เห็น ว่าเป็นคน
อนิจจาวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน โอปาจิตวานิรุชั ติ เตสังมูปัสสโมสุโข
รูปังชีรติมัจจานังนามะโคตังนชีรติ รูปร่างสังขารร่างกายย่อมย่อยยับดับขันไปตามกาลเวลา ส่วนบุญกุศลคุณงามความดีที่ได้สั่งสมอบรมไว้หาแตกดับตามไปไม่ ดังคำที่ว่าดินจะกรบลบกายวายสังขาร ไฟจะพรานชีพให้ เมื่อลายสูญแต่ความดีที่ทำได้ค้ำจุนย่อมเทิดทูนแทนซากเมื่อจากไป